หนี้คือแพะรับบาปเวลาที่ธุรกิจคุณกำลังจะเจ๊ง วินเข้าใจเลยนะ เพราะว่ามีหลายครั้งที่มีคนคอมเมนต์มาว่าธุรกิจกำลังจะเจ๊ง เพราะมีหนี้จ่ายเงินไม่ไหว อันนี้แชร์อีกมุมหนึ่ง บางครั้งมันไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าธุรกิจขนาดใหญ่เขาก็ใช้เงินกู้ในการทำธุรกิจ ธุรกิจเขาก็เติบโตนะ เพราะฉะนั้นหนี้ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาที่ธุรกิจเจ๊ง ไม่ใช่หนี้ก้อนโต แต่มันเกิดจาก cash flow ในแต่ละเดือนในการจ่ายหนี้ต่างหากที่ทำให้ธุรกิจไปต่อไม่ไหวเพราะฉะนั้นการวางแผนจัดการเงินในการขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการขอเงินกู้ คุณขอเงินกู้ครั้งนี้ไปทำอะไร สอง ความสามารถในการจ่ายหนี้คืน เอาเงินจากไหนมาคืนเขา สาม แผนการลงทุน แผนการประกอบธุรกิจ คุณมีวิธีรองรับความเสี่ยงหรือปิดความเสี่ยงในกรณีที่ยอดขายคุณไม่เป็นไปตามที่คุณคิดไว้ และคุณจะไม่มีเงินมาจ่ายเขาได้ดีแค่ไหน การบริหารจัดการเงินมากกว่าที่ทำให้ธุรกิจไปรอดหรือไม่รอด ไม่ว่าคุณจะมีหนี้หรือไม่มีหนี้ก็ตาม ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องการบริหารจัดการเงิน ต่อให้คุณไม่มีหนี้ คุณก็อาจจะไม่รอดในเกมนี้เหมือนกัน